Mm. There's like so many things that I wanted to say, but 이렇게 짧게 줄이려면은 어, 음, รู้สึกขอบคุณเขาที่รักที่เป็นตัวหนู as like me Lisa Blackpink ที่เขารักในตัวหนูรู้สึกขอบคุณเขามากๆเลยเพราะว่าไม่ไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่า
ก็ทำให้หลายคนน้ำตาคลอตามๆกันไปเลยนะคะ แค่ลิซ่าเสียงสั่นเสียงเครือแบบนี้ค่ะ น้องก็บอกตอนต้นเนาะที่อึกอักอึกอักคือน้องบอกว่าเวลามันน้อยเหลือเกินค่ะ แต่ว่าน้องเนี่ยมีเรื่องอยากจะพูดมากมายนะคะ ถึงความรู้สึกที่อยู่ในใจค่ะ และที่ทำเอาแอดแบบว่าสะอึกตามเลยนะ ก็คือน้องขอบคุณเป็นภาษาไทยด้วยนะคะ มันช่างน่ารักอ่อนโยนจริงๆล่ะค่ะ น้องก็ขอขอบคุณบลิงแล้วก็ลิลลี่ทั้งหลายนะคะ ที่รักแล้วก็ชอบในแบบที่หนูเป็น ในแบบที่เป็นลิซ่าลาลิสาแบบนี้นะคะ ซึ่งแอดบอกเลยบอกแทนทุกคนเลยว่าเป็นแบบนี้น่ะดีที่สุดแล้วค่ะ นี่ก็เป็นเบื้องหลังนะคะ ที่เผยบทสัมภาษณ์ของน้อง ตอนนี้ก็มีออกมาเรื่อยๆแล้วนะคะ แต่ว่าช็อตนี้เรียกว่าเรียกน้ำตาทั้งคนพูดทั้งคนดูจริงๆละค่ะ จากบทสัมภาษณ์นี้นะคะ แล้วก็หลายๆครั้งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสารคดีใน Netflix ก่อนหน้านี้ด้วย ก็ทำให้หลายคนบอกเลยว่าน้องเนี่ย born to be มากๆเลยนะทุกคน หมายความว่าเกิดมาที่จะเป็นซูเปอร์สตาร์ค่ะ เป็นซูเปอร์สตาร์ตัวน้อยร่างเล็กแต่ว่าดังมากนะคะ ต้องบอกว่าหลายอย่างที่น้องมีความคิดรับผิดชอบต่อสังคม รับผิดชอบต่อแฟนเพลง อย่างก่อนหน้านี้นะคะ ก็มีคนใกล้ตัวใช่ไหมที่บอกว่าน้องเป็นกังวลมากเลยที่บอกว่าไม่รู้ว่าน้องจะเป็นไอดอลเป็นนักร้องที่ดีได้ไหม เป็นนักร้องแบบไหนถึงจะดี ก็อยากจะเป็นแบบอย่างให้กับทุกคนค่ะ ทำให้น้องเนี่ยกดดันมาทั้งชีวิตเลยนะคะ นี่ก็คือความรับผิดชอบค่ะที่มากกว่าเรื่องของการร้องเพลง มากกว่าเรื่องของการแสดงหรือว่าการทำงานนะคะ ซึ่งแอดพูดเลยว่าด้วยอายุแค่นี้นะคะ น้องยืนตรงนี้และทำได้แบบนี้นี่คือถือว่าที่สุดแล้วจริงๆค่ะ ทุกครั้งที่ต้องทำงานค่ะ เหมือนน้องก็จะคอยบอกตลอดนะคะ ว่าขอให้งานออกมาดี ขอให้งานออกมาแบบ เพอร์เฟกต์ ไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะ แต่ทั้งหมดล้วนมาจากความพยายาม ทักษะ ความอดทนทั้งนั้นค่ะทุกคนคะ ที่ออกมาเป็นชิ้นงานที่ดังก้องโลกแบบนี้นะคะ หลายคนก็บอกว่ามัมมี่ภูมิใจในตัวลูกสาวคนนี้มากเลยนะคะ ถึงแม้จะอยู่ต่างบ้านต่างเมือง แต่ก็ไม่เคยทำอะไรให้เสียหายเลย แล้วก็สร้างชื่อให้ประเทศไทยมาโดยตลอดเลยนะคะ โอ้โห แอดอ่านแล้วก็แบบว่า เอ่อ ทั้งอ่านคอมเมนต์ ทั้งฟังที่น้องพูดแล้วก็รู้สึกว่ามันจุกๆอยู่ในอกจริงๆนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นความซาบซึ้งนั่นแหละ อืม ก็มีเบื้องหลังออกมาหลายช็อตเหมือนกันนะคะ ที่หลายคนตอนนี้คือแบบว่าพูดได้คำเดียวเลยว่าภูมิใจภูมิใจนะคะ ไม่รู้จะพูดคำไหนที่อธิบายได้มากกว่านี้ อันนี้ขอเล่าความรู้สึกส่วนตัวนิดนึงนะคะ จากการที่ทำคอนเทนต์น้องด้วย แล้วก็อยากสนับสนุนน้องอะนะคะ ก็เห็นภาพหลังเวทีค่ะ คอนเสิร์ตนะ หลายๆครั้งเลย ซึ่งก่อนน้องจะออกมาเนาะ น้องก็จะตั้งสมาธิค่ะ มีบางครั้งก็มีหลับตานิ่ง ตั้งสมาธินะคะ แล้วก็พอเปิดม่านหรือว่าเปิดฉากเท่านั้นละค่ะ จิตวิญญาณของนักฆ่านะคะ <laughs> เขาเรียกว่าฆ่าทุกคนตายเรียบจริงๆค่ะ ให้หลงเสน่ห์ในน้อง แล้วก็การแสดงของน้องนะคะ ที่เขาบอกว่าพอออกหน้าเวทีปุ๊บเนี่ย สวมวิญญาณแบบว่ามือโปรออกมาเลยเนี่ย อันนี้เรื่องจริงนะคะ ขอแค่ม่านเปิดไมค์ติดเท่านั้นแหละ ลิซ่ามาเลยทีเดียวค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีภาพที่น้องแบบว่าภาวนาให้ทุกงานออกมาดี มีความตั้งใจนะคะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่พูดได้คำเดียวว่าประทับใจมากจริงๆค่ะ วันนี้รีบเอามาฝากกันแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะเห็นแล้วอยากให้ทุกคนได้เห็นมากๆ และเดี๋ยวมีอะไรอีกมาอัปเดตกัน ทุกคนอยู่กับ LisaWay ค่ะ ช่องนี้จะเป็นทุกเส้นทาง ทุกวิธีคิด ทุกการกระทำของลิซ่า เราจะเอามารายงานให้ทุกคนฟัง ชอบก็ Subscribe ได้เลยนะจ๊ะ